การจัดฝึกอบรมทัศนศึกษา ดูงานของครู บุคลากรทางการศึกษา ถือเป็นส่วนหนึ่ง ในการพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะประสบการณ์ ด้านการจัดการเรียนการสอนของบุคลากร รวมทั้ง การสร้าง ความสัมพันธ์อันดี ระหว่างบุคลากร ในองค์กร ก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ทำให้มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน สามารถ ปฏิบัติงานให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมาย มีการปรับเปลี่ยนตัว มีการปรับตัวและเตรียม ความพร้อม เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วของระบบราชการ และการจัดการศึกษาในยุคปัจจุบัน ในโอกาสนี้ ผมขอขอบคุณคณะวิทยากรผู้เข้ารับการฝึกอบรมทุกท่าน ที่ได้เสียสละเวลา ให้ความสำคัญเข้าร่วมรับ การอบรมในครั้งนี้ รวมถึงขอขอบคุณคณะผู้จัดการอบรมทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจ ดำเนินงานเพื่อการพัฒนาการศึกษาของเทศบาล ให้มีประสิทธิภาพ มากยิ่งขึ้นและขออวยพร ให้การอบรมในครั้งนี้จงประสบความสำเร็จลุล่วงวัตถุประสงค์ ที่ตั้งใจไว้ทุกประการ บัดนี้ ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดโครงการฝึกอบรมทัศนศึกษาดูงานของครู และบุคลากรทางการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะคะท่านอำนาจนาคแก้วค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนเพียรปัญญาเทศบาลนครรังสิตจังหวัดปทุมธานีค่ะ
เรามีอยู่ เรามีเจ็ดกลุ่ม ให้ทุกกลุ่ม ช่วยคิดงาน เป็นกลุ่มนะครับ ปัญหาของ แต่ละกลุ่ม แต่ละประเด็นจะต้องไม่น้อยกว่าสามข้อ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
กลุ่มกลุ่มเจ็ดนะคะ จะมาพูดต่อนะคะ แนวทางแก้ไขนะคะ ที่ว่าเด็กไม่มีสมาธิในการเรียนเนี่ย เราก็จะหาสื่อใหม่ ๆ ที่ตรงกับหน่วย หรือว่าสิ่งที่แบบว่าเป็นตัวกระตุ้นให้เด็กสนใจในเรื่องการเรียนมากขึ้น แล้วก็ทำข้อตกลงกับเด็กว่าถ้าหนูนั่งเรียนประมาณเท่านี้เท่านี้ทำงานเสร็จเท่านี้ คุณครูก็จะ ให้หนูเล่นเกมเล่นของเล่นได้ แล้วก็ฝึกให้เด็กหัดนั่งสมาธิเพื่อที่จะให้เด็กมีความนิ่ง นะคะ โดยการที่เราจะเปิดซีดีเพลงนะคะ เครื่องมือก็คือ ตามหน่วยที่จะใช้เรียนซีดีเพลงประกอบตามหน่วยมั่งหรือก็ฝึกฝึกสมาธิเด็กโดยใช้เพลงฝึกการนั่งสมาธิก็ให้เด็กปฏิบัติตามข้อตกลงที่ตั้งกันไว้ในห้อง เช่นอ่ะทำงานเสร็จในชั่วโมงนี้ทำงานเรียบร้อยอ่ะคุณครูจะให้เล่นสนามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำนี้ค่ะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ กลุ่มไหนก่อนครูไนท์ เชิญครับ
มาอีกแล้วค่ะกลุ่มนี้
ยินดีครับผม
กลุ่มที่เจ็ดนะคะ อ่าเห็นแล้วจ้ะ อ่าเราเลือกวิเคราะห์จากสาเหตุของปัญหานะคะ เราเลือกข้อหนึ่งนะคะ เด็กไม่รู้ข้อตกลงในการเล่นนะคะ เราก็มีแนวทางแก้ไขมีกระบวนการของเราก็คือ เราจะสร้างข้อตกลงในการเล่นนะ การเก็บของเข้าที่ ให้เด็กรู้จักระเบียบวินัยวิธีการเก็บ แล้วก็มีแรงจูงใจนะ เมื่อเด็ก เก็บของเล่นแล้วก็ให้การชื่นชมนะคะ เราอาจจะมีนิทานแล้วก็มีเพลงเป็นตัวช่วยนะ แล้วก็อาจจะเพิ่มเติมคำสอนและอธิบายสิ่งต่างๆแบบง่ายๆค่ะนะคะ เครื่องมือที่เราใช้ในการแก้ไขก็คือ เราอาจจะจัดทำบันทึกสังเกตพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนว่าเออวันนี้เขาเล่นยังไงเป็นยังไงดีขึ้นไหมนะคะ แล้วเราอาจจะมีเพลงเวลาเด็กเขาเล่นนะคะ เราจะให้เขาเก็บเราก็อาจจะร้องเพลง หรือบางทีเราก็มีนิทานนะคะ บางวันถ้าเด็กคนไหนเก็บดีเก็บแบบสมบูรณ์แบบเข้าตะกร้าเข้าที่เรียบร้อย เราก็อาจจะมีรางวัลนะคะ เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เด็กๆนะ เด็กๆก็จะเกิด พลังในการที่ว่าเขาเขาเล่นแล้วเนี่ยเขาอาจจะคิดได้ว่าเออนะเราเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเก็บให้เข้าที่นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีคำชมเชยแล้วก็มีรางวัลให้เขานะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องกำหนด พื้นที่ต่างๆที่เราใช้ในห้องเรียนเราเนี่ยนะคะ จัดวางสิ่งของให้ให้ถูกต้องคือให้แน่นอน และเวลาเด็กๆเขาเล่นเนี่ยเขาก็จะรู้แล้วว่าของอันเนี้ยเราจะต้องเอาไปวางไว้ที่ไหน ค่ะ อันนี้คือแนวทางของเราค่ะ
ขอขอคอมเมนต์หน่อยนิดนึงนะ ผมมองตั้งแต่ประเด็นบนถึงประเด็นล่าง เห็นพฤติกรรมแล้ว ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก พฤติกรรม
การเล่น
เชิงบวก
ค่ะ
เพราะมันมีอะไรครับอาจารย์ มันมีข้อตกลง มี มี inspiration แรงจูงใจ เพราะฉะนั้นคนทุกคนเนี่ยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ย เขาต้องการอะไรต้องการการยอมรับ พอยอมรับเสร็จปั๊บ ความชื่นชมยินดีเขาก็ต้องการเหมือนกัน เพราะมันเป็นพฤติกรรมเชิงบวก ผมก็มองว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ถูกกระทำบ่อยๆในห้องกับเด็กเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันสูง เพราะเด็กเองเขา คือไม่มีการตำหนิฮะ ถูกไหมฮะแต่มีการสร้างรอขึ้นมา ภายในห้อง ทุกคนก็ต้องปฏิบัติ ปฏิบัติได้ดี ก็มีการให้กำลังใจกัน การให้กำลังใจก็คือการเป็นการแรงเสริมขึ้นไป เนี่ยจุดนี้เรามองง่ายๆเลย ถามว่าลงทุนอะไรมากกว่า ลงทุนทางความรู้สึกมากกว่าถูกไหมฮะเพราะถ้าเราลงอย่างอื่นเช่นมีอุปกรณ์มาทำโทษเนี่ย ไม่ใช่แส้นะครู นะข้อนี้ผมถือว่าแรงแรงบวกนะก็กลุ่มนี้ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับก็ กลุ่มอื่นลองลองดูนะ ผมว่าอันนี้โอเคที่จะประสบความสำเร็จได้เร็ว ได้เร็ว นะเพราะว่าหนึ่งเป็นการปลูกฝังในเชิงบวก แต่อันอื่นผมไม่ได้ว่าไม่ไม่ดีนะมันเป็นพื้นฐานที่เราเห็นกันอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าอันนี้มันเริ่มแตกต่างมานิดนึง ยังไม่ไป
น่าจะต้องยืนอีก
เชิญครับเชิญกลุ่มต่อไปครับ
อันนี้สาเหตุที่สำคัญนะคะ กล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กไม่แข็งแรง คือแนวทางแก้ไขก็คือ ตัวครูจะทำมีแบบฝึกหัดหรือใบงานให้เด็กทำระหว่างช่วงที่เลิกเรียนรอผู้ปกครองกลับบ้าน คือเราจะให้ระบายสี หรือการติดปากทำซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วก็เพื่อให้เด็ก ไม่เกิดการเบื่อ ก็จะมีการขยำกระดาษ แล้วพอเราทำเสร็จเราทำให้ดูอย่างเช่นตัวอย่างที่ทำมานะคะ เวลามีกิจกรรม วัน ตรุษจีน ดิฉันก็ให้เด็กขยำกระดาษเพื่อทำเป็น ซาลาเปา ซึ่งเด็กๆเขาก็จะเห็นในสิ่งที่เราทำแล้วก็ทำพอเกิดความสำเร็จ สวยไหม เขาก็จะมีความภาคภูมิใจและครูก็ชม และทุกอย่างเราจะให้เขาทำบ่อยๆ โดยการสลับกิจกรรมการทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็คอยคอยบอกเขาพัฒนาเขาไปเรื่อยๆ จนเขาทำได้ดีและสำเร็จในที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ เชิญกลุ่มต่อไปครับ มื้อเที่ยงทำให้ลืมง่าย
ค่ะ แนวทางแก้ไขนะคะอ่าจากจากเดิมที่แรกนะคะก็คืออ่านักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียนนะคะแนวทางแก้ไขเพิ่มเติมก็คือลดสิ่งเร้ารอบๆข้างของนักเรียนนะคะแล้วก็ให้เด็กนักเรียนมีสมาธิ จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนานๆนะคะเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ไขปัญหา นะคะก็เป็นอาจจะเป็นกิจกรรมที่ฝึกทักษะเช่นการเล่นดนตรีการเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์นะคะแล้วก็เล่นการเล่นกีฬาเช่นการกระโดดข้า ข้ามสิ่งกีดขวางการแยกลูกบอลการโยนลูกบอลลงตะกร้านะคะแล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเน้นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะเพิ่มเพิ่มจากเดิมให้มากขึ้นอย่างเช่นการพิมพ์ภาพจากเศษวัสดุต่างๆหรือจากธรรมชาติอะค่ะแล้วก็การกลิ้งสีด้วยลูกแก้วนะคะเวลาเรากลิ้งสีเอาสีใส่ไปลูกแก้วก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้ค่ะเด็กก็คืออ่าจะได้มีสมาธิอยู่กับสิ่งนั้นได้นานขึ้นนะคะแล้วก็ฝึกการขยำกระดาษการปฏิภาพจากเศษวัสดุแล้วก็กิจกรรมเหล่านี้ก็คือจะทำทำซ้ำๆทำซ้ำๆจนอ่านักเรียนมีสมาธิมากขึ้นนะคะ
ครับขอบคุณครับ ลบตามสุชาติบรรยายนะ เชิญครับกลุ่มต่อไปครับ
สาเหตุที่สำคัญนะคะ นักเรียนไม่มีสมาธิสนใจในการเรียนรู้นะคะ แนวทางในการแก้ไข หนึ่งก็คือกระตุ้นความสนใจของนักเรียนโดยใช้กระบวนการ ใช้เพลงคำคล้องจองเกม หรือสื่อการเรียนการสอนนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ก็จะ เรื่องการนับเลขนะคะนี่ปัญหาที่ว่าเด็กไม่รู้จักตัวเลขเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ก็จะเป็นเพลงนับเลขหนึ่งถึงสิบนะคะใน YouTube โดยจะมีท่าประกอบให้นักเรียนได้ร้องตาม แล้วก็ ทำท่าประกอบตามนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือให้เด็กๆท่องจำนวนตัวเลขประกอบลักษณะสิ่งของที่คล้ายคลึงกัน อันนี้จะทำให้เด็กๆจำได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นเลขหนึ่งเหมือนเสาธง เด็กๆก็จะมองภาพเสาธงออกว่าเป็นยังไง เลขสองเหมือนคอเป็ด เลขสามเหมือนปีกนก เลขสี่เหมือนเก้าอี้อย่างนี้ จะทำให้เด็กๆจำตัวเลขได้ง่ายมากขึ้นนะคะ และอีกเกมหนึ่งที่เรามาใช้ก็คือการเกมทอยลูกเต๋าตัวเลขนะคะ ก็จะไปทำเป็นสื่อลูกเต๋าตัวเลขสี่เหลี่ยม ให้เด็กๆทอยได้เกิดความสนุกสนานในการเล่นเกม
อ่าอย่างเช่นทอยขึ้นมาเป็นเลขสี่เราก็จะให้เด็กไปหยิบสิ่งของสิ่งนั้นตามจำนวนตัวเลขที่เด็กๆทอยได้ ก็จะทำให้เด็กๆจำและก็รู้ค่าของจำนวนตัวเลขมากขึ้นค่ะ แล้วเราก็มีกระบวนการวัดผลประเมินผลนะคะ โดยการสังเกตและจดบันทึก ในทุกๆครั้งค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ หมดยังครับ กลุ่มครูต้อยเอายัง ชุดชุดนี้ซื้อไม่วานเหรอ
ค่ะ สำหรับนะคะ อะไรนะ ขอโทษค่ะผอ อ่าปัญหาของเด็กเด็กนะคะ มีพฤติกรรมที่รุนแรงค่ะ สาเหตุที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เราเลือกมานะคะ รับสื่อที่ผิดวิธีและมีพฤติกรรมที่เลียนแบบที่ไม่ถูกต้องค่ะ แนวทางการแก้ไข จัดบรรยากาศในห้องเรียนให้เหมาะสมนะคะ เช่นมีมุมต่างๆนะคะ ให้เด็กได้เล่นนะคะ แล้วก็จัดมุมประสบการณ์ให้เด็กได้เพิ่มเติมมากขึ้น สอง หลีกเลี่ยงการลงโทษด้วยวิธีการที่รุนแรง หรือใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมกับเด็กๆค่ะ สาม ฝึกการควบคุมอารมณ์ เช่นการนั่งสมาธินะคะ หรือการร้องเพลงต่างๆ การเล่น การกิจกรรมการเคลื่อนไหวนะคะ สี่ ให้รางวัลหรือคำชมเชย เมื่อมีพฤติกรรมที่เหมาะสม หรือว่าทำสิ่งดีๆ ให้กับให้ในห้องเรียนนะคะ เช่น ช่วยเก็บของ ช่วยดูแลเพื่อนๆ หรือมอบนะคะ หน้าที่ให้เขาในการดูแลเพื่อนๆนะคะ สำหรับเครื่องมือนะคะ ในการแก้ไข หนึ่ง นิทานคุณธรรม สอง เพลงนะคะ เช่นเพลงค่านิยม สิบสอง ประการนะคะ เพลงหน้าที่เด็ก สาม วิดีโอเกี่ยวกับการเด็กที่ทำความดีหรือว่าเด็กที่มีน้ำใจนะคะ สี่ แบบสังเกตพฤติกรรมค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอดูนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวเผื่อพูดแล้วกลุ่มอื่นมาผมจะลืม ที่จะเพิ่มเติมนะครับอาจารย์ความรุนแรงเนี่ยเมื่อเมื่อ สักสองสัปดาห์ไม่ใช่สิ ช่วงที่ผมนอนไม่สบายสามวันเนี่ย มันมีสื่อ ทางทีวีอันหนึ่ง นึกตามนะ เพราะว่าผมหลับผมฟังอย่างเดียวไม่ได้เห็นภาพ ที่บอกว่า ต้องใส่ถุงยางไหมนึกออกไหมฮะ ได้ดูไหมนึกออกไหม เราลงสักอย่างอ่ะ เออแล้วแล้วผมก็เลยเลยเข้าไปลองโหลดของสสสดู นะครับเพราะสสสเนี่ยมันเป็นเป็นนิทานเชิงการ์ตูน สามารถสอนเด็กได้ นั่นแสดงว่าออกจากสสสเนี่ยแสดงผ่านการกรองแล้ว นะครับแล้วผมก็ดูในเว็บต่ออีกมันก็มีเว็บของญี่ปุ่น ซึ่งสอนเรื่องเพศ กับเด็กอนุบาล นะ อาจารย์ไม่ต้องไปแปลนะเพราะมันทำภาพให้ชัดเจน แต่ภาพมันไม่ได้อนาจารอะไรนะครับแต่เป็นการสอน อวัยวะเพศหรืออะไรต่างในเบื้องต้น ในเบื้องลึกอาจารย์อย่าไปสอน <laughs> เดี๋ยวเด็กมันโตมันรู้มันเองนะแต่ผมมองว่ามันเป็นสื่อที่ดีมาก เพราะบ้านเราเนี่ยสังคมมันมันไม่กว้างเหมือนเหมือนญี่ปุ่นเหมือนเกาหลี ของพวกนั้นน่ะเป็นเรื่องปกติ เอ่อผมเคยพาเด็กไปแข่งรักบี้ที่ฮ่องกงอ่ะ พักครึ่งผมก็เข้าไปอาบน้ำในใต้ถุนราจันทร์ โอ้ยแม่เอ้ย ผมนุ่งกางเกงในอาบฝรั่งเข้ามาทงทงทงมา ผมหันควับเลย ตาก็ไม่กล้ามอง ข้างล่างกูก็อายมึง ของเขาปกตินะอาจารย์ นะเขาก็เป็นปกติญี่ปุ่นเหมือนกันเวลาอาบน้ำเขาก็อาบรวม บ้านเราเนี่ย เด็กกับลูกกับแม่จะได้อาบพร้อมกันก็ตอนคลอดใหม่ๆแล้วหลังจากนั้นก็ ปกปิดหมดเลย เด็กก็เลยไม่รู้อะไรเลยอันนี้ผมมองว่าเป็นในเชิงหมวกที่ว่ามองพูดในเรื่องของสิ่งเหล่านี้ซึ่งมันสอนกันได้ นะครับถ้าไม่สอนเลยเนี่ยยุ่ง เมื่อเมื่อ ครึ่งปีที่ผ่านมาลูกสาวผมอยู่ปีสี่เนาะบอกคุณพ่อหนูขอมีแฟนได้ยัง ถามถูกคนด้วย ผมก็บอกไม่ได้ อ้าวไม่ได้เลยพ่อไม่ได้ หนูต้องแข่งกับพ่อก่อนพ่อเรียนจบพ่อบรรจุ แค่นั้นแหละ มีเงื่อนไข อันนี้ปั่นหน้าดูเลยขยันเรียนหน้าดู <laughs> เอาล้อเล่น นะเพราะผมมีเงื่อนไขกับลูกสาวผม เพราะผมมีเขาคนเดียวไง นะผมรู้ว่าผู้ชายมีคนเอาเปรียบ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้ลูกหญิงลูกสาวผมถูกเอาเปรียบเพราะฉะนั้นดึงเวลาได้ดึงเวลาผมบอกเขาว่าถ้าไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้ แต่เมื่อหนูทำงานหนูมีเงินเก็บมีอะไรหนูจะไปเที่ยวไหนก็ได้ รอบโลกอะไรก็ไปได้นะผมก็ฝากเขาไปนะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้พูดมันคาใจ
เห็นหน้าคุณตรงนี้ได้
ใช่ใช่ มีโอกาสเจอบ่อยๆก็สนุกไงเพราะว่าแกเหลือน้อยแล้วไง สุดท้าย
ใช่เพราะเห็นหน้าคุณตรงนี้แล้วก็พูดถึงเพศศึกษา
เชิญเชิญ ถ้าโรงเรียนเออคุณมีเกษียณช่วยเอารูปคุณมีเป็นโลโก้หน่อยเนาะ
นะคะสำหรับการแก้ปัญหาในเรื่องของเด็กสมาธิสั้นนะคะ แนวทางแก้ไขปัญหาก็คือ หนึ่ง จัดทำแผนการจัดประสบการณ์นะคะสองการออกแบบกิจกรรมตามแผนสามการจัดหาสื่อนวัตกรรมที่สอดคล้องที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมค่ะ เครื่องมือในการแก้ไขก็จะเป็นการใช้ชุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ อย่างเช่นการวาดภาพระบายสีการปั้น การตัดปะ แล้วก็การพิมพ์ภาพนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการ วัดและประเมินผลค่ะ กลุ่มที่ห้าก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
จะเป็นวิธีการมอบใบประกาศสำหรับผู้เข้าร่วมโครงการนะครับ ขอเริ่มต้นด้วยนะครับหนึ่งนะครับ นางดวงเพ็ญปกครองครับ ลำดับถัดไปนะครับ นางธมลพันธ์เอี่ยมอ่องครับ ลำดับต่อไปนะครับ นางกัญญาคชาไทยครับ ลำดับต่อไปครับ นางมัชชิมาหม่อมขิมครับ
เออแสงมันไม่ลงเหรอวะหรือพี่ขยับกลาง
ต่อนะครับ นางสาวพยัญชนะพระอัญญากิจบุตรครับ นางเนตรทิพย์เชื้อสิงห์ครับ นางสาวทองนินทองอ่อนครับ นางสาววิชุรดาดวงพลอยครับ
อาทิตย์กว่านี้เจอ ขาดการติดต่อ
นางพรพัฒน์ถาวรสุขครับ นางน้ำทิพย์พันธุครับ นางพยูขวัญวิมลครับ
ไม่เข้าพี่
นางสาวธรรมพร ภราดรพงษ์พันธ์ นางสาวพนิภา ระงับภัยครับ นางสาวสุภัค ภูศรี นางสาวมณฑา คุ้มหมู่ นางสาวศศิวิมล สีแดง นางพัชรี พรหมชาติ นางนุชลี หอมหวน
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทั้งคณะวิทยากรแล้วก็ท่านผอนะคะ คือโรงเรียนโรงเรียนเทศบาลแล้วก็ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ขาดผู้อำนวยการนะคะมา มานานระยะหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้น เรื่องของ การดำเนินการเรื่องของ การประเมินพัฒนาครูในหลาย ๆ เรื่องตั้งแต่การประเมินเลื่อนขั้นแล้วก็การประเมินวิทยาฐานะนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เต็มรูปแบบแต่วันนี้นะคะวันนี้ทุกคนได้ได้เติมเต็มไปมากเลยนะคะ แต่ว่าผอที่มาเห็นหนึ่งหนึ่งเดือนที่ทำงานก็คุณครูทุกท่านตั้งใจค่ะท่านผอ ตั้งใจมากนะคะถึงว่าบางท่านเห็นบอกว่าไปเรียนไปเรียนเองนะคะลงทะเบียนเรียนเองนะคะบางท่านก็ศึกษาจากคู่มือต่างๆก็ถือว่ามีความตั้งใจนะคะวันนี้ก็ได้ให้คุณครูได้พัฒนาตัวเองตามที่ตนเองอยากอยากอยากจะ อยากจะเรียนรู้ในสิ่ง นี้นะคะเพราะว่าการทำหลักสูตรตรงนี้คุณครูก็เสนอความต้องการเองนะคะ ถือว่าสมประสงค์ใน มากเลยนะคะแล้วก็นอกจากที่เราได้เรียนรู้กับท่านผอแล้วนะคะผอยังได้มอบ ไฟล์ต่างๆที่เราจะดำเนินการต่อไปนะคะ แล้วก็ก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะเอาความรู้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ไฟล์งานต่างๆของท่านผอนะคะ เอาไปวิเคราะห์นะคะ ไม่ใช่เอาไปใช้เลยนะคะ เอาไปวิเคราะห์ เอาไปนำไปใช้ แล้วก็ ให้เข้ากับบริบทของเรานะคะ ยังไงก็ ขอบคุณท่านวิทยากรนะคะ ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ หวังว่าโอกาสต่อไปนะคะ คงได้ให้ความรู้กับคุณครูของเราอีกนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ